สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ YOU WIN I WIN Official วันนี้เราจะมาเจาะ ห้า ข้อแมนยูสุดหืดบุกเฉือนชนะเบิร์นลีย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับคืนสู่เส้นทางแห่งชัยชนะจนได้หลังจากบุกไปเยือนเฉือนชนะเบิร์นลีย์แบบเลือดตาแทบกระเด็น หนึ่งต่อศูนย์ จากการฟาดแข้งศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามเทิร์ฟมัวร์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา หลังมีผลงานเลวร้ายแพ้เรียบมาใน สาม เกมหลัง ผีแดงก็รอดพ้นวิกฤตไปได้อีกหนึ่งเปลาะโดยมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงประตูสุดสวยพาทีมคว้าชัยชนะจากการสาดบอลยาวที่แม่นยำของจอห์นนี่ อีแวน ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูว่า ห้า ข้อที่แมนยูสุดหืดบุกเฉือนชนะเบิร์นลีย์นั้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง เบิร์นลีย์ปรับ หนึ่งจุดไร้หอกติดโทษแบน เบิร์นลีย์ยังวางใจในขุนพลชุดเดิมจากเกมบุกไปเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ยกเว้นตำแหน่งกองหน้าที่ไลฟอสเตอร์โดนไล่ออกในช่วงทดเวลา กุนซือแวงซองกอมปานียังเลือกใช้งานอารอนแรมซี่ลงสนามไปสวมบทบาทหน้าต่ำพร้อมทั้งดันให้เคซี่อัมดูนี่ขึ้นไปยืนเป็นหัวหอก สอง แมนยูอ่วมหนักแผงหลังเดี้ยงเพิ่ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเพิ่มมากขึ้น เมื่อลิซานโดมาร์ติเนสบาดเจ็บอีกรายทำให้เอริกเทนฮากต้องเลือกส่งจอห์นนี่อีเวนเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย สามสิบห้า ปีลงสนามให้กับแมนยูอีกหนนับตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมปี สองพันสิบห้า หรือกินเวลานานถึง แปด ปีครึ่งนับตั้งแต่แมตช์บุกพิชิตนิวคาสเซิล หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยในช่วงท้ายเกมของแอชลีย์ยัง ในขณะเดียวกันนายใหญ่ชาวดัตช์ปรับทัพแดนกลางโดยหันมาใช้บริการของสกอตต์แม็กโทมิเนอีกหนึ่งหน รวมถึงฮันนิบาลเมสบี้ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งได้ออกสตาร์ทเป็นเกมที่สองกับสโมสร โดยที่คริสเตียนอิริกเซนกับฟาคุนโดเปเยสตี้ถูกดรอปหลังทั้งสองได้ลงเป็นตัวจริงในเกมแชมเปี้ยนลีก นัดบุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิก สี่ต่อสาม เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา และที่สำคัญเอริกเทนฮากจับให้มาคัสแรชฟอร์ดเล่นเป็นกองหน้าคู่กับรัสมุสฮอยลุน โดยมีฮันนิบาลเมสบี้สวมบทบาทหมายเลขสิบคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง อย่างไรก็ดีผีแดงได้ราฟาเอลวารานกับโซฟิยานอัมราบัตมิดฟิลด์ตัวใหม่ฟิตมากพอที่จะนั่งข้างสนามได้ แต่เมสันเมาส์ซึ่งลงซ้อมได้แล้วแต่ยังไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเกมนี้ สาม รวมดาราปีศาจสิบสัญชาติ จากการจัดทัพของเอริกเทนฮากหมายความว่าแมนยูไนเต็ดมีนักเตะลงเล่นเป็นตัวจริงมากถึง สิบ สัญชาติ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรในเกมพรีเมียร์ลีก เท่ากับเกมต่อกรกับนิวคาสเซิลในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม ซึ่งเรดเดวิลส่งไลน์อัพลงเล่นด้วยขุมกำลัง สิบ สัญชาติเช่นกัน สำหรับเกมบุกมาเยือนเบิร์นลีย์ที่สนามเทิร์ฟมัวร์ ผีแดงมีนักเตะโปรตุเกสลงเล่นเป็นตัวจริงซ้ำกันถึงสองราย คือบรูโน่ เฟอร์นันเดส กับดิเอโก ดาโล ขณะที่อีกเก้าสัญชาติประกอบไปด้วยแคเมรูน สเปน สวีเดน ไอร์แลนด์เหนือ เดนมาร์ก สกอตแลนด์ อังกฤษ บราซิล และตูนิเซีย สี่ อีแวนโยน บูโน่ยิง ในที่สุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็นำหน้าคู่แข่งก่อนจบครึ่งแรกจนได้ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่พวกเขาทำได้ในซีซั่นนี้ ขณะเดียวกันหากเป็นฝ่ายออกนำในเกมลีกช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก ผีแดงก็ไม่เคยแพ้ทีมไหนเลยหลังครบ เก้าสิบ นาที ซึ่งรวมเกมนี้เป็นนัดที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ติดต่อกันแล้ว โดยชนะ หนึ่งร้อยสิบแปด เสมอ สิบเก้า นับตั้งแต่พวกเขาแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ ห้าต่อสาม เมื่อเดือนกันยายนในปี สองพันสิบสี่ ห้า น้องใหม่ไม่ร้ายบริสุทธิ์ ว่ากันตามจริงเกมนี้เบิร์นลีย์มีฟอร์มที่ดีกว่าผีแดงด้วยซ้ำไปทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง จากสถิติที่ปรากฏว่าจบ สี่สิบห้า นาทีแรกเจ้าบ้านครองบอลได้มากกว่า ห้าสิบแปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ และยิงได้มากกว่า หกต่อห้า ครั้ง แต่ส่งบอลเข้ากรอบแค่ สอง ครั้งเท่านั้น จากนั้นหลังจบ เก้าสิบ นาทีทีมของแวงซองคอมพานีเพิ่มผลงานการครองบอลเหนือกว่าเป็น หกสิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และยิงได้มากกว่า สิบสองต่อสิบเอ็ด ครั้ง แต่ส่งบอลเข้ากรอบเท่ากัน สี่ ครั้ง อย่างไรก็ดีที่น่าแปลกก็คือเกมนี้ทั้งเบิร์นลีย์และแมนยูไนเต็ดต่างก็มีสถิติผ่านบอลสำเร็จมากที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกของพวกเขาเองด้วยซ้ำ โดยเจ้าบ้านผ่านบอลได้ทั้งหมด หกร้อยสามสิบสาม ครั้ง ขณะที่ทีมเยือนทำได้ ห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้ง สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ